เอาแค่พระสูตรสั้นๆเนี่ยโยมกระซิบพระสูตรสั้นๆบรรทัดเดียวเนี่ย กระซิบไปเรื่อยๆเนี่ยผ่านไปร้อยสองร้อยคน ก็มีโอกาสเพี้ยนนะ ผ่านมา สองพัน กว่าปี เราก็เลยต้องกลับไปเช็คไง สองพัน กว่าปีผ่านมา ทุกคน อย่างญาติโยมมาเนี่ยนับถือ ศาสนาพุทธกันหมดไหม ถ้าเขาบอกว่านับถือศาสนาพุทธ แล้วศาสนาพุทธมีใครเป็นศาสดา มีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา นับถือศาสดาใช่ไหมใช่ ศาสดาสอนอะไรควรเชื่อใช่ไหมใช่ แต่การกระทำของเราณปัจจุบัน เหมือนกับที่ศาสดาพูดไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีไหมไม่เหมือน นะ ปัญหามันคืออย่างนี้ เมื่อไม่เหมือนเราจะทำไง ก็ต้องไปตรวจว่าศาสดาพูดอะไรจริงๆ ใช่ไหม ส่วนไอ้จะทำได้ไม่ได้นั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ศาสดาพูดอะไรจริงๆสอนอะไร เช่นว่าทำความดียังไง ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาอ่ะ อันนี้ บวกกับความมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันนี้โสดาบันละหลุดพ้น นะ แก้กรรมทำยังไง จะพ้นจากกรรมได้มรรคมีองค์แปดนะศีลสมาธิปัญญานะ อ่า นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกนะ แต่ทุกวันนี้ไปดับกรรมหรือ สิ้นกรรมกันยังไง ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชานั่นโน่นนี่ ก็ศาสดาไม่ได้สอน ปัญหามันคืออย่างนี้เท่ากับเรากำลังสร้างเหตุปัจจัยผิด อยากได้น้ำมันแต่เอาเมล็ดทรายมาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นไม่ได้ เราไม่เอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเมล็ดงา เรากำลังสร้างเหตุผิด ดังนั้นเราจึงดึงมหาชนให้กลับไปสู่ คำศาสดาของคุณนะคำของคนที่คุณศรัทธานั่นแหละ เมื่อคุณศรัทธาใครคุณควรจะฟังคำของ คนที่คุณศรัทธาใช่ไหม นั่นแหละ ว่าคำของ คนที่คุณศรัทธานะเขาพูดอะไร แล้วคุณจะได้ปฏิบัติตามได้ถูก นะ เมื่อมันมีการผิดเพี้ยนเราจึงกลับไปหาหลักฐานที่เก่าที่สุด นะ เก่าแก่ที่สุดที่เกิดมาก่อน ภิกขุทุกรูปในยุคนี้หรือในยุค สี่ห้าร้อยปีที่ผ่านมา เราเราเอาหลักฐานระดับเป็นพันปีมา ว่าระดับหลักฐานระดับพันปีเนี่ยที่เป็นคำออกจากปากศาสดาเนี่ย ท่านพูดอะไรไว้ อย่างน้อยเรารู้ความจริงว่าท่านพูดอย่างเนี้ย นะส่วนใครจะทำได้ไม่ได้เชื่อไม่เชื่อศรัทธาไม่ศรัทธานั้นอีกเรื่องหนึ่ง ใช่ไหม ดังนั้นถ้าศรัทธาไม่พอก็ไม่ต้องทำใช่ไหมอ่าเขาก็จะไม่ทำเองแต่ถ้าเขาศรัทธาพอเขาเชื่อว่า คนคนนี้ตรัสรู้จริงแน่นอน เขาก็จะเดินตาม แต่ถ้าเขา ตกเย็นเขาบอก กราบพระสวดนะพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้ามีพระเจ้าเป็นที่พึ่ง นะแต่ไม่ได้ทำตาม ก็เท่ากับว่าคำพูดของเขากับการกระทำในตัวเขาเองขัดแย้งกัน ถูกต้องไหม ดังนั้นเรากำลังจะทำให้ตัวเขาเนี่ยเป็นผู้มีสัญชาติแห่งคนตรง ว่า ท่าน เจตนาอย่างไรท่านก็ทำตามเจตนาของท่านอย่างนั้น